ดูดวงชาวราศีพฤษภวิ่งไปสุดทางถึงเวลารวยดุอำนาจบารมีวาสนา ชาวราศีพฤษภดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ท่านบากบั่นเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆเข้ามามากมาย เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆจะต้องพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะเพราะว่าท่านวิ่งมาสุดทางหรือยังถ้าท่านวิ่งมาสุดกำลังแล้วบอกได้เลยว่าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนานะครับผม The Star ตกตำแหน่งตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านแสงสว่างบังเกิดเปิดทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมตัว นะครับผมโชคชะตานก ปาโลมานะครับผมอัศวินขี่ปาโลมาถือถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภ นะครับผมอัศวินขี่ถ้วยมาแล้วนำพาถ้วยมาแล้วนะครับขี่ปาโลมาด้วยความว่องไวของปาโลมานะครับตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านเปิด รับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังตั้งใจหมายโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาดวงดาววิ่งออกมาตกตำแหน่งที่ดีรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับผม10 เหรียญบังเกิดเขาเรียกว่าออกรถใหม่ป้ายแดงบ้านหลังใหม่นะครับผมประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับผมหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตา จะพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาอันการใกล้ ถึงเวลานะครับท่านจะได้ค้นพบโอกาสนะครับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโลกใหม่ที่ท่านไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับเปิดชะตาโลกใหม่เจอได้ค้นพบกับคนใหม่ๆนะครับผมดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งชาลอตเกิดขึ้น มุ่งตรงไปข้างหน้าคำแปลว่าอะไรโชคชะตาท่านไม่ต้องหันหลังนะครับตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมเป็นเศรษฐีเงินล้านวิ่งมาเกือบเต็มกำลังแล้วอย่าไปหันไปมองนะครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาตามมาท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้เจอนะครับกับความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายและได้อยู่กับคู่รักได้ลื่นเริงสังสรรค์นะครับผมธุรกิจการงานก็ได้ลื่นเริงสังสรรค์ถ้าท่านเกี่ยวกับอยู่กับลูกนะครับลูกหลานท่านก็ได้ลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งที่ดีครับข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The World นะครับ The World สุขสันต์หรรษามีโอกาสทองมีโอกาสบุญกุศลวาสนาได้สร้างบุญสร้างกุศลวาสนาก็รีบเร่งมันทำบุญ นะครับผมเดี๋ยวจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับผมทำแต่คุณงามความดีเข้าไว้นะครับผมแต่เรื่องบางเรื่องถ้าใครบางคนดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านก็ควรที่จะต้องนะครับ จากการประหัตประหารศัตรูหมู่มารหญิงสาวที่จะเข้ามาแก้ไขให้กับคุณก็แปลว่าหญิงที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวอาหาร นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเล่ห์เพทุบาย นะปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาเตรียมตัวได้เลยนะครับผมใครบางคนที่ คอยจ้องจับผิดอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นในดวงชะตา ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับดวงชะตาพลิกผัน แมงมุมมา แมงมุมมาจากไหนเนี่ยนะครับผมตกตำแหน่งเหรียญทอง นะครับชะตาชีวิตเหรียญทองขออนุญาต เฮ้ยแมงมุมห้อยลงมาจากบน มาได้ยังไงนะครับผมตกตำแหน่งเหรียญทองนะครับผมทำนายดวงกันต่อนะครับผมโชคชะตานะครับ The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้ว นะครับ The Sun บังเกิดขึ้นแต่ใช้ The Sun ตะกี้ไปปัดแมงมุมแมงมุมห้อยตัวลงมาครับผมปัดแมงมุมก็แปลว่าตกตำแหน่งที่ดีถือว่าท่านมีโชคลาภฟังคลิปนี้อยู่แมงมุมเป็นสัญลักษณ์แห่งประสบความประสบความสำเร็จ นะครับความประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกิดขึ้นในดวงชะตาไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้เตรียมตัวนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมเหรียญมาเริ่มใหญ่มาเริ่มถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้าน ครับผมสัก108ล้านได้ไหมครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา Eight of Pentacles บ่งบอกได้เลยว่าจะมีโชคมีเงินทองมีบารมีวาสนามีสิ่งดีๆเข้ามาโอกาสทองที่จะถูกรางวัลที่1เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านแล้ว นะครับผมมีดดาบปักลงมานะครับผมก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามีในดวงชะตาตกตำแหน่งรางวัลใหญ่ผมก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาทวงหนี้ นะครับผมครับแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยยากนะครับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปได้ด้วยยากแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับได้เงินมารีบไปเร่งทำบุญ ท่านเคยเจอไหมคนที่นะครับผมถูกรางวัลแจ็คพอตนะครับผมถ้า72ล้านหรือรางวัลที่1ไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะออกข่าวหน้าหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระแวดระวังพอได้แล้วนะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามามีดดาบมันปักลงมา พอมีดดาบปักลงมาก็ต้องเร่งรีบไปทำบุญครับผมสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานรีบเร่งทำบุญได้มาสัก72ล้านทำบุญเลย1ล้าน นะครับผม71ล้านเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับผมจะได้มีข่าวดีข่าววิวาห์มงคลบุญกุศลวาสนาจะเติมเต็มเคยได้ยินคำว่าเบิกบุญมาใช้หมดหรือไม่ถูกรางวัลแล้วเบิกมาหมดเกลี้ยงเลย นะครับหมดเกลี้ยงบัญชีสวรรค์นะครับเบิกมาหมดเลยนะครับผมแถมยังไม่ทำบุญเพิ่มโมแต่ไปหลงมัวเมาในกิเลสต่างๆทีนี้เรียบร้อยไม่ได้ใช้เงินเพราะฉะนั้นนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเร่งมันรีบทำบุญกุศลวาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินยังได้กับ King Eight of Pentacles King of Pentacles นะบ่งบอกถึงความมั่นคงจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านทางด้านเรื่องการงานการเงิน เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา โชคชะตาจะเกิดตำแหน่ง Temperance นะครับผมจะเกิดความคล่องตัว นะครับลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ความคล่องตัวบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจัดแจงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นในโชคชะตา ก็เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชครับข่าวดีบังเกิดแล้ว จัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับเทพเทวดาฟ้าดินนำพาซึ่งถ้วยทองมาสู่ตัวท่าน ก็เป็นโอกาสดีเดินทางมาสู่ทางก็ร่ำรวยไปเถอะ นะครับอย่าไปใส่ใจกับปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น อย่าไปหันหลังไม่มอง นะครับทำแต่คุณงามความดีเข้าไว้ นะครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ถ้าท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้เลือกคู่ของนะครับถ้าท่านได้เลือกคนที่ใช่ก็คงได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาไปทางด้านที่ดี แต่ถ้าเลือกคนที่ไม่ใช่รับรองได้ชีวิตตกต่ำเบี้ยดินแน่นะครับเลือกสุราเมรัยก็ช่วยไม่ได้นะครับ นะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมีข่าวร้ายเป็นดวงทุกขลาภนะครับบางช่วงชะตาก็ต้องระแวดระวังนะ มีข่าวร้ายเข้ามานะปรับปรุงแก้ไขตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมถึงนะครับผมแก้ไขปรับปรุงมองไปสุดทางนะครับผมและจะได้ เริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับผมแล้วสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกด Super Thanks นะครับผม Super Sticker นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับทุกท่านนะสนับสนุนทางช่องนะครับผมนะครับผมสวัสดีครับ